ยานุช เลาะไธสงค่ะ เป็นครูของโรงเรียนบ้านสอยดาวค่ะ สอนชั้นตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในส่วนโรงเรียนบ้านสอยดาวนะคะ ก็ร่วมกับกลุ่มไม้ขีดไฟนะคะ ก็มีการอบรมที่อำเภอมวกเหล็ก แล้วก็มาขยายผลต่อที่โรงเรียนเนี่ยค่ะ จนมาถึงในลักษณะเครือข่ายที่กว้างขึ้นมาก็คือที่เนี่ยค่ะที่พัทยาเนี่ยค่ะ ในสภาพสังคมของโรงเรียนที่ครูอยู่นะคะ จะเป็นโรงเรียนที่เป็นขนาดกลาง แล้วยังเป็นไม่จัดเป็นโรงเรียนที่อยู่ในเมือง เป็นชนบทอยู่ การพนันของเด็กที่คุณชีการพนันที่บ้านเป็น ไพ่อะค่ะ ประเภทพวกไพ่พวกหวยใต้ดินอะไรประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของออนไลน์เนี่ยเด็กด้วยความที่เป็นเด็กประถมเขาเริ่มทราบแล้วว่ามันมีมาอาจจะดูจาก YouTube TikTok อะไรพวกนี้ค่ะ มันมีอยู่ในเป็นเหมือนโฆษณาเชิญชวนอยู่แล้ว แต่ตัวเด็กตรงนั้นอาจจะเข้ายังไม่ถึงในการที่จะเล่นการพนันออนไลน์ 1อาจต้องสมัครมี user ต้องมีบัญชีธนาคาร ซึ่งตัวเด็กอาจจะยังไม่มีบัญชีธนาคาร หรือแอปที่สามารถโอนเข้าไปได้ แต่ถ้าเขาจะมีอาจจะเป็นเครื่องของผู้ปกครอง พอเรามีเครือข่ายมีกลุ่มที่ของไม้ขีดไฟที่พาเราไปอบรมเนี่ย เราเกิดไอเดียก็คือว่าเราสามารถจัดให้เด็ก แล้วเด็กก็สนุกเหมือนกับที่เราเคยได้รับมาเช่นกันค่ะ เราให้เด็กสะท้อนนะคะ สะท้อนผลออกมาผ่านกระดาษ A4 โดยเราไม่ได้ฟิกว่าคุณจะเขียนอะไรมา อาจจะเราจะพูดแนะแนวกว้างๆว่านักเรียนลองบอกประโยชน์ บอกโทษมาซิว่ามันเป็นยังไง เขาก็เขียนออกมาได้โดยที่เราไม่ต้องชี้แนะเลยว่านักเรียนเล่นมันไม่ดีนะมันเป็นโทษอย่างนู้นอย่างนี้ แต่คือเขาคิดเองเลยค่ะ วิเคราะห์เองเลย เพราะว่าเขาลองเล่นแล้วเขาบอกว่าอุ้ยครูมันได้ยากจังเลย แต่ความสนุกมีค่ะ เขาสนุกในการเล่น แต่ถ้าให้เขาคิดจริง ๆ บางทีเขาบอกว่าถ้าให้หนูหาเงินเองอะไรเงี้ยหนูก็ยังไม่อยากจะเล่นนะคะครูอะไรประมาณนี้ค่ะ ฝันของครูออยนะคะ ก็คืออาจจะเป็นเล็กๆก็คือว่าจากที่ครูออยจัดให้ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ใช่ไหมคะ ต่อไปก็ป.4 ป.6 แล้วก็ชั้นเล็กๆ ในโรงเรียนบ้านสอยดาวเนี่ยค่ะ แค่จุดตรงนี้ค่ะ ให้เด็กอ่ะได้ทำกิจกรรมแล้วก็คือวิเคราะห์เหมือนกับพี่ๆตัวอย่างป.5 วิเคราะห์เองได้เช่นนี้ค่ะ